กลับจากตลาดบ้านทาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ว่าจะถ่ายคลิปที่ตลาด พอถึงตลาดแล้วก็เห็นของกินแล้วตื่นเต้น ลืมถ่ายคลิป <laughs> นี่เราก็ได้อะไร อู้ นี่ร้อยห้าสิบค่ะ มิ้นท์ค่ะ ลังใหญ่เลย ได้มิ้นท์ คิดว่านะ เดี๋ยวก่อนดูราคาก่อน ลังนี้ลังใหญ่กว่าเพื่อนเดินดูแล้ว ตอนแรกหันเห็น รังเล็กๆค่ะ ค่ะ คงร้อยห้าสิบ อุ้ย แล้วนี่ก็ไก่ค่ะ ไก่หนึ่งตัว ร้อยแปดสิบบาท เขาว่าเขาลดให้นะ โอเค ลดก็ลด นี่ค่ะ ฟักทอง บวบหอม ชะอม เห็ด กองหนึ่ง เดี๋ยวจะแกงใส่กัน มะเขือ แล้วนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวกันนะคะ ชมก่อน ตรวจสอบก่อนว่าเป็นอะไร อะไรเอ่ย อ๋อ ไข่มดแดง ไข่มดแดงร้อยหนึ่ง เนี่ยค่ะ จะมาแกงใส่กันนะคะ อ่ะ ให้ไปตีกันในหม้อแกง <laughs> แล้วนี่อะไรเอ่ย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ปลาค่ะ ปลาเผาค่ะ ปลาหมอเผา ร้อยหนึ่ง กองละร้อย นี่ก็ร้อยหนึ่งค่ะ หมูกรอบ พอซื้อค่ะร้อยหนึ่ง กินแทนแคบหมู หนังค่ะ หนังเค็ม ร้อยหนึ่ง ซื้อมาสองอย่าง ซื้อมาให้ลูกด้วย ฝากลูกๆ อืม นี่ก็ร้อยเหมือนกัน นี่เป็นหนังควาย มะกรูดผักชี แล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรเอ่ยเนี่ย ซื้อแล้วจำไม่ได้อะไรคะ อ๋อ วัวนึ่ง เนื้อวัวนึ่ง ปูอ่องยี่สิบบาท ข้าวหลามสี่สิบบาท ผักหวานนี่ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบมั้ง มั้ง อะไรอีก อะไรเอ่ย อ๋อ ผึ้งค่ะ ร้อยยี่สิบค่ะ เอามาหมกมาแอบ อ๋อ นี่ปลาย่างค่ะ ปลากดย่างค่ะ มาจากสุพรรณ ร้อยยี่สิบ ปลาช่อน ปลาช่อนเท่าไหร่เนี่ย ลืมร้อยหกสิบมั้ง แล้วก็ได้ขนมค่ะ ข้าวแคบทอด ขนมขนมคนแก่ค่ะ ถุงละยี่สิบบาท ห้าห้าสามถุงห้าสิบบอกเอาถุงเดียวพอ <laughs> นี่หนังปองค่ะ ห้าสิบบาท หนังควายค่ะ หนังควายพอ ไม่ใช่วัว โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอเก็บของใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ